เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์นะครับผม ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ mu origin Thai patch เก้าจุดห้าจุดศูนย์ กับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของเขาใน S ที่ หกสิบเก้า แล้วนั่นเองนะครับผมเปิดวันศุกร์ที่ สิบห้า เดือนสิงหาคมนี้นะครับ กลางเดือนพอดีพอดีเลยนะครับ กับ mu origin Thai ในสัปดาห์นี้พร้อมด้วยกิจกรรมไลฟ์แชร์แจกไปเลยนะทุกคนนะหนึ่งล้านห้าแสนนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นรับบัตรทรูมันนี่ด้วย สามร้อย บาทนะฮะ นี่มาแล้วเซิร์ฟเวอร์แนวสมดุลนะฮะ พร้อมอัปเกรดของใหม่ด้วยนี่เขามีการอัปเกรดแล้วนะทุกวันนี้ใน mu origin Thai นะครับ มาเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟแนวสมดุลอย่างที่เราเคยรีวิวกันมาเนิ่นนานนะครับ เพชรเด้งยินออนไลน์เซิร์ฟนี้ หนึ่ง นาทีได้รับ หนึ่งพัน diamond นั่นเองตามแนวเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ที่สำคัญคือเซิร์ฟนี้มีเอกลักษณ์อะไรฮะ เปิดเนิ่นนานสมดุลเล่นง่ายบั๊กน้อยนั่นเองสโลแกนของเขา ของตั้งแต่ปีครั้งแรกเด้งเข้ามาในตัวแล้วก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจะขออนุญาตล้างคลังกันก่อนนะครับ เพราะว่ารอบนี้ mu origin Thai เขาอัปเกรดของใหม่ด้วยนะครับเนี่ยอัปเกรดของเข้ามาใหม่อัปเกรดรูปแบบไอเทมต่างๆนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีน่าตื่นเต้นสำหรับการรีวิวคลิปวิดีโอนี้นะครับ มีผู้จะแจกฟรี สอง ตัวออฟห้านะครับฟรีนะฮะนี่จะมีตัวยมทูตกับสัตว์เทพยักษ์ขาวฟรี สอง ตัวเริ่มต้นนะครับ แล้วก็การแลกเครื่องประดับทำใหม่ภาพสวยขึ้นนะครับ แล้วก็ทองแท่งทำใหม่ภาพสวยขึ้น เป็นทองที่มีความ สาม ดี ครับถุงช้อปปิ้งแจกมา สามร้อย ทองแท่ง หนึ่งร้อย นะครับ การแลกเครื่องประดับการแลกสกีนะครับ โอ้วันนี้สีทองมาเลย <laughs> การแลกสกีแจกมา สอง อันนะครับ อันนี้เป็นอะไร การแลกคู่ สองพันยี่สิบห้า นะครับ แจกฟรีมาให้เราจำนวน สอง อันเหมือนกัน แล้วก็กล่องสุ่มพวกของแฟชั่นจะแจกมาฟรีอย่างละ ยี่สิบ กล่องนะครับ กล่องสุ่มรอยเท้า เครื่องประดับปีกแฟชั่น ชุดแฟชั่นนะครับ นี่ แล้วก็ฉายงฉายาต่างๆ จัดฟรีเต็มระบบเหมือนเดิมนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์แนวสมดุลแจกขนาดนี้ก็ถือว่าเวอร์วังอลังการเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่แนวเซิร์ฟเวอร์เวอร์วังนะ แจกในระดับมิวแนวสมดุลนะครับ เนี่ยมีประมาณนี้เลย นี่รอยทงรอยเท้าใส่ได้เลยนะครับ ชอบแบบไหนสไตล์ไหน กดแต่งตรงแต่งตัวได้เลย อันนี้อะไรอ่ะ เหรียญแรกชุดมิว อ๋อ ทำไมแจกมา ยี่สิบ อันนะทุกคน เหรียญแรกชุดมิวนะ อันนี้เป็นพวกชุดแฟชั่นแฟชั่นนะครับ เนี่ยจะแจกให้เราฟรี โอ้ เป็นไง อันนี้ชุดอะไรอ่ะ ชุดจอมโจร รอบนี้ผมเล่นเป็นเอลนะทุกคน <laughs> อยากจะเปลี่ยนรสชาติสักนิดหนึ่งนะเล่นเป็นเอลดูสักหน่อยนะการแต่งตรงแต่งตัวของเอลเนี่ยไม่ได้เห็นนานแล้วนะครับไปเด้งเร็วอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้ผมได้ไปเด้งประมาณ สองพัน แล้วทุกคน แป๊บเดียวเองอ่ะ สองพัน แล้วนะครับ อือหือถือว่าไวอยู่นะเปิดล้างคลังได้ค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้เป็นฉายานะครับฉายาก็แจกฟรีจำนวนห้าชิ้นนะครับนี่เป็นไงโอ้ Forward Love นะใส่เป็นตัวนี้เลยแล้วกันนะครับอันนี้กล่องอะไรชุดแฟชั่นนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนอกจากของแฟชั่นแฟชั่นเนี่ยเขายังแจกเป็นพวกของอัปเกรดตัวละครให้เราด้วยทุกคนฮะเนี่ยเป็นพวกนี้หีบสุ่มแห่งตานะครับหินแกนเวทฟื้นสตินะครับแล้วก็หีบสุ่มหินหลากสีนะครับไอเทมอัปเกรดตัวละครผลไม้แจกมาหนึ่งร้อยลูกทุกสีฟรีนะครับแล้วก็ตาประทับ อี พี หนึ่งร้อยเท่าจะแจกมาฟรีความสำเร็จชื่อเสียงจะแจกมาให้เราฟรีด้วย Magic Crystal วิญญาณดาวแจกฟรีนะครับปีสิบสองฟรีนะครับอุปกรณ์เริ่มต้นแจกมาขั้นเจ็ดบวกสิบห้านะครับแล้วก็อาวุธขั้นแปดอาวุธสองมือนะฮะออฟ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือของจะแจกฟรีครั้งแรกของเขานะครับถือว่าครบเครื่องนะครบเครื่องเลยนะครับของแฟชั่นแฟชั่นของอัปเกรดนะ อี พี นะครับคูณแล้วก็มีของจิปาถะนะครับอัปเกรดตัวละครยิบย่อยด้วยของลงของแรกนะครับถือว่าครบเครื่องในแนวสมดุลเนี่ยถือว่าเยอะอยู่นะเยอะพอสมควร Mu Origin Thai นะครับประมาณนี้สำหรับของจะแจกฟรีใน mu origin Thai นะครับอุ้ยอันนี้เราใส่ได้เหรอเฮ้ยโอ้ my goodness เราใส่อุปกรณ์ได้เลยกินผลไม้เมื่อกี้อ่ะเราใส่ได้เลยทุกคนเนี่ยโอ้อย่างเฟี้ยวนะครับอันนี้คือของแจกฟรีเริ่มต้นนะฮะส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมกิจกรรมในคาเซิร์ฟเวอร์เขายังแจกเพิ่มเติมให้เราอีกนะครับมี diamond จะแจกมาฟรีนะครับ diamond แบบล็อกนะฮะแล้วก็ของอัปเกรดทองแท่งถุงช้อปปิ้งนะครับแล้วก็เป็นหีบสมบัตินะครับอะไรเนี่ยหีบสมบัติมิวสองพันยี่สิบห้านะครับอันนี้จะเป็นของอีเวนต์นะอุ้ยการ์ดฉายงฉายาก็ทำใหม่นะอุ้ยสวยอ่ะกรอบสีม่วงด้วยทุกคนแจ่มเลยนะครับแล้วก็ login ในเซิร์ฟเวอร์ได้รับเป็นคริสตัลกันแตกต่างๆเหรียญทองพิเศษนะคริสตัลสร้างนะครับถุงช้อปปิ้ง diamond ต่างๆอันนี้เป็นของอัปเกรดตัวละครนะครับกิจกรรมวันแม่อุ้ยมีกิจกรรมวันแม่ด้วยเหรอโอ้ยกิจกรรมวันแม่คืออะไรอ่ะคล้ายๆเทศกาลรวบรวมปะเฮ้ยมีกิจกรรมวันแม่ด้วยนะทุกคนนะแต่ว่าผมคลิปรีวิววันนี้ผมรีวิววันที่สิบสี่วันแม่ผ่านมาวันที่สิบสองอ๋อคล้ายๆคล้ายๆกิจกรรมเทศกาลรวบรวมแต่ว่าของเนี่ยจะเป็นพวกนี้นะครับริบบิ้นสีฟ้ากับไอเทมแรกกิจกรรมวันแม่นะครับแลกเป็นผลไม้ของอัปเกรดสัตว์ขี่ของอัปเกรดตัวละครหลายๆฟังก์ชันเหมือนกันนะครับของฟังก์ชันใหม่ด้วยเหรอเนี่ยอุ้ยนี่อะไรฮะกล่องสุ่มยานหุยอุ้ยเนี่ยอันนี้อะไรโอ้เหรียญแรกชุดมิวเหรียญแรกอาวุธต่างๆนะครับของอัปเกรดฟังก์ชันสัตว์ขี่นะฮะตัวฟังก์ชันใหม่ด้วยนะครับอุ้ย วันแม่ดีจังเลยอ่ะ ของวันแม่ดีนะทุกคน อีเวนต์วันแม่ทุกคน เก็บผสมไอเทมตามนี้ได้เลย แล้วก็มีของฟาร์มให้เราแลกด้วย นะครับ มัน Mom Day เหรอ Mom Day นะครับ อุ้ยดีอ่ะ มีกิจกรรมวันแม่ด้วย เอ้ยดีอ่ะ อันนี้ผมชอบกิจกรรมวันแม่นะ ดีของเยอะเลยนะครับ กิจการรวบรวมในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็เป็นของอัปเกรดตัวละครนะครับ อันนี้เป็นของอัปเกรดตัวละคร basic แต่ว่าวันแม่เนี่ยเป็นกิจกรรมพิเศษ นะครับ ของก็แลกเยอะกว่านั่นเอง อันนี้เป็นของ basic พื้นฐานไว้อัปเกรด แล้วก็จะมีพงมีพูดอะไรแบบนี้นะครับ ของแลกพรีเมียมนะครับ ก็จะเป็นของ วี ไอ พี ของเติมเงินทุกคน อันนี้ฟังก์ชันเกิดใหม่เหรอ เขาบอกว่าชิ้นส่วนฉายานะฮะทุกคน ไม่เคยเห็นเลย นะครับ นี่มีบัตรเครดิต มีกล่องสุ่มต่างๆนะครับ ของแลกยงแลกยัน แลกพูดนะครับ บัตรรายเดือนนะครับ อันนี้คือของ วี ไอ พี อาวุธต่างๆ ชุดต่างๆนะครับ ชุดแฟชั่นแฟชั่นนะครับ อันนี้เป็นเติมเงินทุกวันนะครับ โอ้ทำใหม่หมดเลยทุกคน ส่วนใหญ่แล้วเป็นของแลกนะครับ แต่ว่าไฮไลท์อยู่ที่อาวุธทูตสวรรค์ขั้นแปด ได้เติมเงินทุกวันนะ จะได้รับไป ออฟสองนะฮะ ตัวนี้เป็นอาวุธแบบแรนะครับ เติมเงินสะสมนะ ก็จะได้รับเป็นของแลกเลยนะครับ แลกสัตว์ขี่นี่ อุ้ยทำใหม่ แลกคงแลกปูแรงต่างนะครับ อุ้ยแจ่มอ่ะ ของก็ทำใหม่เยอะเลย mu origin Thai รอบนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่ได้รีวิวนะครับ อันนี้สัตว์ขี่ใหม่เหรอ อ๋อ เป็นสัตว์ขี่เหมือนตัวเดิมเนาะ พลังสองแสนนะครับทุกคน อันนี้พูดใหม่เนาะ ไม่เคยเห็น ราชาปีศาจมังกรพลังสองหมื่นเฮ้ย บ้าไปแล้ว ไม่น่าใช่แล้วนะ พลังสองหมื่นนะทุกคน อุ้ย มีป้องกันอะไรมา มีโจมตีเกิดใหม่มาใหม่เหรอ แล้วก็ป้องกันเกิดใหม่ทั้งสายห้าร้อย โจมตีเกิดใหม่พันห้า เพิ่มความสายห้าเท่าไหร่เนี่ย สามที่เป็นศูนย์ ออฟห้าลัคกี้โชค พลังสองหมื่นเลยนะ อุ้ย เอาเรื่องนะเนี่ย อันนี้เป็นคลาส สองพันยี่สิบห้า น่าจะเป็นของแรกใหม่นะครับ แต่ว่าพูดเนี่ย พลัง สองหมื่น ในแนวเวอร์ชั่นนี้นะครับ อุ้ยแล้วของราชาเติมเงินมันเท่าไหร่เนี่ย ราชาเติมเงินพลัง สองหมื่น เหมือนกัน นะครับ ออปชั่นเหมือนกันเลยทุกคน กับเติมสะสมวันนะ โจมตีเกิดใหม่ที่เพิ่มมาใหม่นะ เพิ่มความแสนทานเนี่ย สามสิบจุดศูนย์ ป้องกันเกิดใหม่ ห้าร้อย ออฟห้า นะครับ มังกรดำนี่ อุ้ย ของใหม่ เฮ้ย ใครอยากจะได้ของใหม่ใน mu origin Thai ก็ลองได้นะ เขาอัปเกรดมาใหม่ นี่เป็นปีก ปีกใหม่นะทุกคนเนี่ย อาวุธแฟชั่นก็น่าจะเป็นของใหม่นะ ไม่เคยเห็นนะ เนี่ย พวกเนี้ย นะครับ มีฉายา นะครับ มีชุดแฟชั่นเนี่ย แบบนี้ไม่เคยเห็นเลย น่าจะเป็นของอัปเกรดใหม่นะครับ เนี่ย พวกนี้แต่พูดเนี่ยใหม่ ภาพกราฟิกใหม่เลยนี่ แต่ว่าพลังเพิ่มขึ้นด้วยประเด็นมันอยู่ตรงนี้ นะครับ รอบที่แล้วยัง เก้าพัน นี่ สองหมื่น นะ ตึงเกินนะฮะ นี่ชุดแฟชั่นแฟชั่นใหม่ครับ โอ้โห เอาวงอาวุธนะครับนี่ จัดเต็มคาราเบลนี่ราชาเติมเงินนะต้อง top up แข่งกันถึงจะได้นะครับเติมเงินครั้งเดียวนะได้รับเป็นของอัปเกรดนะครับพอ วี ไอ พี นะครับสุ่ม โอ้โหแสนห้า <laughs> ใช่ปะแสนห้าทุกคนของที่ได้ก็เป็นเหรียญบิตคงบิตคอยนะถุงช้อปปิ้งทองแท่งนะครับถูกที่สุดห้าร้อยไม่ใช่ห้าหมื่นถูกที่สุดห้าหมื่นนะทุกคน <laughs> ตรงนี้เป็นกิจกรรมที่สุ่ม เอ่อ วี ไอ พี แล้วนะครับเพราะว่าใช้ diamond ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแต่ก็ไปแชร์ได้นะเขาแจกเยอะอยู่นะครับยันป้องกันตัวนะเขายกมาแลกลงใน choice นี้แล้วนะครับยันป้องกันตัวนะแบบ วี ไอ พี นะยันก็ไหนดูซิว่าสูงสุดยันได้รับเป็นขั้นหนึ่งร้อยพลังเจ็ดล้าน <laughs> เดิมทีพลังสี่ล้านนี่เพิ่มมาเจ็ดล้านนะตึงอ่ะบวก buff ค่า พี สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> อ๋อตัวนี้ไง item ใหม่ใช้สำหรับแลกยันมันอยู่ตรงนี้การ์ดสองพันยี่สิบห้าอยู่ในเติมสะสมวันนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นพวกอาวุธนะครับอาวุธก็มีการอัปเกรดใหม่เยอะเลยทุกคนอาวุธแบบ วี ไอ พี ชุดเหมือนกันมีการอัปเกรดใหม่เยอะเลยนี่ ใหม่ๆจำๆนะฮะโอ้รอยเท้าเหมือนกันมีการอัปเกรดใหม่เยอะเลยนะทุกคน โอ้โหแจ่มว้าวอ่ะแจ่มว้าวอ่ะ รอยทงรอยเท้ามีการอัปเกรดใหม่ด้วยแบบ วี ไอ พี นะนี่ ว้าวเยอะเลยรอยทงรอยเท้านะปีกแฟชั่นมีการอัปเกรดใหม่หรือเปล่า ปีกปีกปีกอุ้ยปีกอันนี้เดิมปะ น่าจะเดิมทุกคน แต่ว่ารอยเท้าใหม่นะรอยเท้ากับชุดอาวุธแฟชั่นใหม่เว้ยเออฉายาเฮ้ยอะไรอะ ฉายา วี ไอ พี ทำไมเป็นอัลบั้มอะ เฮ้ย what the fuck ฉายาเป็นอัลบั้มนะทุกคน เอ๊ะแปลกจังแฮะเป็นอัลบั้มนะทุกคนฉายาที่ผมดูเมื่อกี้เป็นอัลบั้มนะ อัลบั้มพวกการ์ด monster อะไรเงี้ยเราเก็บสะสมจากการตีบอส monster เราก็จะได้การ์ดมาแล้วก็มาเก็บเป็นอัลบั้มเป็นฟังก์ชันในเกมมิวเนาะเฮ้ย อันนี้เป็นฉายาแรกห้า choice เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ชุดแฟชั่นแบบฟาร์มมีนะจ๊ะใส่ฟาร์มเล่นได้นะปีกแฟชั่นแบบฟาร์มก็มีให้เราเลือกแลกด้วยนะครับทำกิจกรรมต่างๆนะนอกจากฟาร์มนะครับอาวุธนะครับอันนี้เป็นอาวุธโจมตีนะก็มีลูกเล่นเสริมเข้ามาเหมือนเดิมนะครับเป็นอาวุธโจมตีที่มีคุณสมบัติแตกต่างกันไปในระดับขั้นสูงนะครับมีทั้งอาวุธชุดป้องกันเหมือนกันจะมี ให้เราเลือกแลกนะครับหลากหลายประเภทหลากหลาย status นะครับต่อไปก็จะเป็นแลกภูตนะครับนี่นี่นี่ภูตภูตมีใหม่ปะดวงล่างเดี๋ยวเรามาดูโอ้ไม่มีหรออยู่ในราชาเติมเงินอย่างเดียวภูตนะครับสักทีมีใหม่ปะมีแลกด้านล่างไหม อุ้ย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 มีนะมีนะไอตัวตัวนี้ปะ อุ้ยเนี่ยเนี่ย ไม่เคยเห็นนี่ น่าจะเป็นตัวใหม่นะทุกคนแลกได้นะครับฉายาแบบสุ่มมีให้เราแลกๆเหมือนเดิมนะครับต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมตอบแทนผู้เล่นนะครับราชาใช้จ่ายเนี่ยไม่ได้รับก็ได้รับอาวุธทูตเหมือนเดิมนะครับโอ้ยสรุปแล้วอันนี้เป็นกิจกรรมตอบแทนผู้เล่นนะข้างล่างไม่ได้มีอะไรแล้ว สรุปแล้วคือเขาอัปเกรดหลายอย่างรอยเท้ารูปแบบของของแรกนะพูดอันนี้คือไฮไลท์ผมว่าเป็นพูดพวกรอยเท้าอาวุธแฟชั่นต่างๆหลายอย่างนะครับแต่ผมเซอร์ไพรส์ผู้นะที่มีบวก buff ค่าพลังสอง สองหมื่น <laughs> โอ้ status เพิ่มมาใหม่ด้วยเกี่ยวกับพวกสายเกิดใหม่อะไรอย่างนี้ก็เป็นสิ่งใหม่ที่น่าตื่นเต้นสำหรับ mu origin Thai ก็เป็นเรื่องดีที่มีการอัปเกรดให้เราได้เล่นมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาให้เราเล่นนะครับ S หกสิบเก้า เปิดใหม่นะวันที่ สิบห้า สิงหาคมกลางเดือนเลยนะครับใครที่อยากจะลองของใหม่ใน mu origin Thai จัดได้เลยกับ S เปิดใหม่ของเขาลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปเหมือนเดิมอย่าลืมไปร่วมสนุกกิจกรรมแชร์ด้วยเพื่อจะได้รับ diamond ไปซื้อของซื้อของไปสุ่มพวกกาชาอะไรต่างๆพวกนี้ได้นั่นเองนะครับประมาณนั้นเลยของ drop กลางๆเหมือนเดิมนะครับฟาร์มมันฟาร์มฉ่ำฟาร์มลื่นฟาร์มยาวใน mu origin Thai นะครับประมาณนั้นเลยลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปท้ายคลิปเหมือนเดิมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะจ๊ะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวกันเรื่อยๆมีเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่มีเกมอะไรเปิดใหม่เดี๋ยวจะมารีวิวให้รับชมได้เล่นกันเหมือนเดิมนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ